สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับเราอีกแล้วนะคะ ช่องปลัดผิงชาแนลนะคะ ไม่ได้ถ่ายคลิปนานมากเลย ยุ่งๆนะคะ วันนี้ก็มีโอกาสก็เลยถ่ายคลิปให้ดูนะคะ วันนี้ผิงมาไล่วัวกลับไป ผูกนอนกลางวันนะคะ อันนี้คืออิงฟ้าวราหะนะ ส่วนนู่นก็คือหนุ่มๆของเรานะคะ กำลังคึกคักคึกคักกันเลยนะ นี่กำลังไล่กลับไปที่ สวนนะคะ กลับไปที่เถียงของเรานะ เอาไปผูกร่มนะให้เขานอนกลางวันนะคะเคี้ยวเอื้องนอนกลางวันเนาะ วัวนอนกลางวันจะได้อ้วนเนาะอันนี้อิงฟ้านะคะ ส่วนนู่นก็พวกหนุ่มๆนะ วันนี้เรามีสมาชิกมาเลี้ยงวัวด้วยก็คือสีดำนะคะ ยูโรก็มานู่นนะสตองเจ้าประจำก็มา นี่ วัวมันก็คึกคักคึกคักกันนู่นนวลจันทร์กำลังเดินมานะคะ นวลจันทร์ช้ากว่าเพื่อนนะไปไป ไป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  อ่ะ จ้าเป็นอย่างสะเลาะกัน ไป เนี่ยมันมีวัวตัวผู้หลายตัวมันก็เป็นอย่างนี้แหละมันวุ่นวายไป นะคะ อันนั้นนางแดงน้อย กับหนูแดงไปไปไปทางนาหาแล้ว เอาละเริ่มอาละวาดกันละ นะ นี่นะคะวัวของเราวันนี้บรรยากาศเป็นมืดครึ้มนะคะแล้วเมื่อเช้าฝนก็ตกด้วยนะ ฝนตกบรรยากาศมืดครึ้มนะคะ เป็นอึมครึมอึมครึมนะ วัวของเรานะคะ คิดถึง FC นะคะขอบคุณผู้ติดตาม348ท่านนะคะ ก็ ช่วงนี้ยุ่งๆนิดหน่อยไม่ได้ถ่ายคลิปเลยวันนี้ว่างก็เลยอ่ะ หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายให้สักหน่อยนะคะ ก็ ตั้งแต่วันทำเป็นช่างก่อสร้างกับเป็นวิศวกะ นะคะก็คือวันทำโรงเห็ดบดเนาะ นะเพราะว่าเห็ดบดราคาดีนะคะแต่ว่ามันออกดอกยากนิดนึงนะ กิโลละ200อ่ะ เราทำเห็ดนางฟ้านะกิโลละ80 3 โลถึงได้ เท่ากับ ไป ราคาเห็ดบดนะคะ นี่นะ วัวของเราก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ กำลังไล่กลับไปที่คอกนะคะ ไปไป ไปแดงน้อยไป ฮะ ได้ไปผูกนะมันเที่ยงกว่าละไป ไปไป นะคะนี่นะวัวของเรา เด็กน้อยนะก็ไม่ปีหนูนวลจันทร์ นำหน้าเพื่อนแล้ว เนี่ยบรรยากาศมันก็เป็นอึมครึมอึมครึมอย่างเงี้ยทั้งวันเลยนะคะตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วนะ นี่ อึมครึมอึมครึมแบบเนี้ย ครึมครึมเหมือนฝนจะตกแต่ผิงก็พอดีวันนี้ผิงก็ตอนเช้าก็ไปลง กวางตุ้งฮ่องเต้มาแล้วนะคะ เอาลงถุงเพาะนะ แล้วก็เอาลงกระถาง นะคะ แล้วก็ซ่อมสลัดนะมัน ซื้อกล้าเข้ามามันไม่ค่อยโอรอบเนี้ยสลัดไม่โอนะคะที่ซื้อกล้ามาไม่ค่อยดีเลยนะ ก็ซ่อมไปเยอะ ดีที่ผิงเพาะกรีนโอ๊กไว้เยอะนะคะ ก็ได้ซ่อมไป เกือบ50ต้นนะคะ มันก็ต้องซ่อมอะเนาะไม่งั้นมันก็โบเบโบเบนะคะไป ไปไปไป แดงน้อยไป เราไม่ได้ถือ ไม้มาด้วย เราก็ใช้เชือกให้มันเป็นประโยชน์นะคะไป นี่ไอ้พวกนี้ก็ งำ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 กันอยู่นี่แหละไป ไปไปไป โอ้ย ตอนแรกพี่นึกว่าตาย ไอ้ดอกเหมยเนี่ยมันเป็นแตนต่อยจริงๆมันไม่ใช่มันเป็นฝีนะคะ กำลังจะแตกแล้ว ไป ไปไปไป ไปแล้วไป นี่วัวของเรา ดูให้ดู ตามัน มันจะแตกแล้วเห็นไหม ฝั่งเนี้ยเห็นไหมคะ ชัดเจนเลย มันจะแตกแล้ว มันก็มาใกล้เราอีก ไม่มีน้ำให้กินดอก มันจะแตกแล้วนะตานะเห็นไหมเนี่ย มันเป็นฝีนะคะ ไป ไป เดี๋ยวมันก็เสาดอกนะหัวมันจะแตกมาแล้วไป ไป ไปไปมาได้มาได้ ไป ไป เห็นไหมเนี่ย สูบแล้วมันก็เป็นฝีนะนึกว่าตอนแรกนึกว่าแตนต่อย ไป ไป ไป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  ค่ะ นี่กำลังไล่ไอ้พวก วัวหนุ่มมันอยู่ข้างหลังอะขี้เกียจไล่เดี๋ยวมันก็วิ่งตามมา มันคึกคักคึกคักกัน ไป ไปดอกเมยไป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  มาค่ะก็จะประมาณนี้นะคะการเลี้ยงวัว ก็ไม่มีอะไรหญ้ามันก็โอเคอยู่นะเนี่ยหญ้าตามทุ่งนามันโอเคอยู่นะคะมันเขียวอยู่นะ ก็มีพอให้ได้เล็มไป ไป ว่าตอนเช้าเราเอาวัวไปผูกนะคะ ตอนเที่ยงก็ไปเอามันมานอนร่มไป ไป ปีไป ไปพาลูกพาหลานไปเดี๋ยวค่อยมากินไหมไป ไป ปีมันท้องโตมากละจะคลอดแล้วนะ จะออกลูกแล้วเด้อ ใกล้ละ แดงน้อยก็ท้องได้กี่เดือนแล้ว2 เดือนกว่าแล้วมั้ง จะ3 เดือนแล้วมันเริ่มอ้วนขึ้นละ ฉีก ฉี่โชย ไป ไป ไปไปไปเที่ยงกว่าแล้วไป เย้า มามา มาได้มาได้ดอกไม้ ไอ้พวกนั้นกำลังมานะเห็นไหม ขี้เกียจไล่มัน มันมารุมมาตุ้มกันรำคาญ ไป ไป ไปไปไป ก็จะประมาณนี้นะคะการไล่วัวนี่วัวมันชอบกินนะเนี่ยดอก ผักบุ้งนะผักบุ้งนะ ก็จะหากินแบบนี้นะนี่กะปินะ ไปปีไป ไป หนูมาแล้วไป ไปเป๊ะ ไป ไป ไล่ยากอีก แต่ละตัว มันต้องมีไม้อะค่ะ ไล่วัวนะ ต้องมีแส้ถ้ามันไม่มีแส้มันก็ไม่กลัว เราก็ถ่ายมือหนึ่งถ่ายคลิปอีกมือหนึ่งก็ ลากเชือกไป ไป สภาพมันก็เลยออกมาอย่างนี้แหละนะคะ ไม่ได้ลงคลิปกี่วันอะ2 วันแล้วมั้ง นะคะ วุ่นวาย ขายกระจาดไป ไป กำลังมา นู่นไอ้วัวผู้ก็วุ่นวุ่นกันอยู่นั่นไป ไปไปไป เอ้า ไป อย่างน้อยไปเดี๋ยวค่อยลงมากินไหมไป ไปแล้วไปแล้ว โอเคเดี๋ยว พิงขออนุญาตไล่วัวก่อนนะคะ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ